โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับสำหรับใครที่ ลงคลิปสั้นใน YouTube นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่า YouTube Short นะครับ พอดีว่าของผม ลงไปปั๊บเนี่ยพอดีว่าผมใช้เสียงของต้นฉบับ นะครับทีนี้พอต้นฉบับเขาลบ เสียงออกนะครับมันก็จะส่งอีเมลมาหาเราแบบนี้นะครับก็คือ ระบบได้ปิดเสียงวิดีโอสั้นนะครับของคุณใน YouTube และเปลี่ยนแปลงการตั้งค่าไม่เป็นสาธารณะ นะครับมันก็จะแจ้งให้เราทราบก็คือ ประมาณ 30 วันนะครับมันก็จะทำให้มันก็จะลบวิดีโอสั้นของเรา ที่ถูกปิดเสียงแบบอัตโนมัติ นะครับสาเหตุนี้ก็คือ เป็นเพราะว่าเราเนี่ยไปใช้เสียงของ ต้นฉบับเขา นะครับ ใช้เสียงต้นฉบับเขาทีนี้เสียงต้นฉบับเขาลบออก นะครับเขาลบเสียงต้นฉบับออกนะครับก็เลยต้อง เราก็ต้องเรียกดำเนินการนะครับ ถ้าจะให้ดำเนินการเนี่ยก็อาจจะต้องแบบ เราดาวน์โหลดเก็บวิดีโอไว้แล้วก็ใช้เสียงอื่นได้นะครับ ให้เราใช้เสียงอื่นนะครับในการ ทำเป็นวิดีโอสั้นนะครับอันนี้ก็คือเนี่ย ตามนี้ครับผม ที่มันแจ้งเตือนมานะครับ ก็คือคลิปนี้ มันจะเป็นคลิปนี้นะครับ ผมก็จำไม่ได้นะคลิป น่าจะนานอยู่นะครับ หาไม่เจอนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ น่าจะอยู่ นี่แถวๆนี้แหละครับที่ เป็นคลิป สั้นนะครับที่มีปัญหา ใส่นอใส่นอ นี่ครับ ยิ้มหน่อยครับอะไรประมาณนี้คลิปนี้นะครับที่มีปัญหาแล้วมันเปลี่ยนสถานะว่า เวลาเรากดไปแล้วเนี่ย ไม่ได้ยินเสียงก็คือเสียงนี้ ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับแต่ทางที่ดีก็คือเรา ดาวน์โหลดคลิปเก็บไว้แล้วก็มาใส่เสียงอัปโหลดขึ้นไปใหม่ นะครับภายใน30 วันนะครับโอเคนะครับ ก็มาบอกท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าจะให้ดีเราก็ควรที่จะใช้เสียงเป็นของตนเองดีกว่านะครับจะได้ไม่ถูกลบ โอเคนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ